อ่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูนะครับ พวกผมจะเอาเอ่อมาตัด ช่อแรกของ ต้นนี้นะครับ ก็คือปกติที่ผมถ่ายให้ดูบ่อยๆก็คือช่อตัวนี้นะครับ ที่ สีออกเข้มกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่ามีอายุประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ ผสมในเดือน มกรานะครับ ส่วน ช่ออื่นเนี่ยนะครับ ก็ผสม หลังจากนั้นเดือนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ อ่าได้เวลา ว่าจะตัดนะครับ ไป ถวายพระนะครับพรุ่งนี้ก็เลยมาพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ ช่อแรกอ่ะพอดีว่าช่อไม่ไม่ใหญ่นะ ช่อนิดเดียวนะครับ สีก็ จริงๆก็สามารถที่จะเอาไว้อีกได้นะแต่พอดีว่า มีกำหนดการวันนี้เนาะเออก็เลยต้องตัดนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ชมเนาะ
มาดูเนี่ยประมาณนี้ครับ
นี่ก็เปรียบเทียบก็คือประมาณ
เช็ค
ไฟแช็กนะครับ ลูก บางลูกก็เล็กนะครับ บางลูกก็ใหญ่ นี่ครับ นี่ครับแกะออกมา
เนี่ยหวานแล้วครับเนี่ยเนี่ยหวานเราตรงนี้หวานเนี่ย
นี่
หวานมากครับ
นี่ครับเม็ดเล็กเม็ดลีบ
กรอบมาก อืม
นะครับ กรอบหวานอร่อยนะครับ โคไนซี่สีแดง
เอาได้แล้ว
นี่ถ้า
ขอไปชิมก่อนตัวนี้
วันนี้เอาไปชิมแล้วก็ถวายพระนะครับ ส่วนที่เหลือยังไม่พร้อมนะครับ ในการที่จะตัด นี่ได้ประมาณโลป่ะโล
สองโลได้เหรอ
นะครับสองโลได้นะครับตัวนี้ อ่าเพิ่งได้ช่อเดียวนะครับ ช่อเดียว
อายุมันได้แล้วครับ เกือบห้าเดือนแล้ว สิบเจ็ดมกราผสม
ผสมสิบเจ็ดมกรานะครับ วันนี้วันที่
เก้า
เก้ามิถุนายนนะครับ ได้มาหนึ่งช่อครับ เกือบสองโลนะครับ เหมือนไม่เยอะแต่ว่าหนักนะครับ เพราะว่าลูกหนึ่งเนี่ยก็คือ หัวใหญ่กว่าหัวหัวแม่มือไว้ยังไง ใหญ่กว่าไฟแช็กอะนะครับ อ่ะก็มาดู ช่ออื่นบ้างที่ ไล่เรียงกันมานะครับ อันนี้ก็จะ อายุ ดูจากสีก็รู้ว่าอายุน้อยสุดนะครับ รองลงมาแล้วก็อายุตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะถึงเกือบน่าจะถึงหกเจ็ดโลแล้วเนี่ย ช่อนี้ นะครับ อ่าอันนี้คือบรรยากาศ ของ
สนใจก็สั่งจองได้
อ่านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะ
เดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งนะครับจะตัด นะครับ ก็พิมพ์ จองไว้ในใต้คลิปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เหลือพอนะครับ ก็จะ ตอบกลับไปนะครับ ติดต่อกลับไปนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดก็คงจะ พิมพ์กลับไปว่าหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกจันอื่นนะครับ เดี๋ยวค่อย อ่า ถ่ายคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ